จำลองแบบพระคริสต์ภาคที่3บทที่16ความบรรเทาใจที่แท้จริงแสวงหาได้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ข้าพเจ้าทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งใดก็ตามที่ลูกปรารถนา หรือคิดว่าคือความบรรเทาใจสำหรับลูกแล้ว ลูกจะไม่แสวงหาในชีวิตนี้ แต่ลูกจะรอคอยที่จะได้รับในชีวิตหน้า เหตุว่าถ้าลูกได้รับความบรรเทาใจทั้งหมดคนเดียวในโลกนี้ และสามารถชื่นชมยินดีกับความสุขทั้งหมดแล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าความชื่นชมยินดีเหล่านั้นจะสูญสลายไปในไม่ช้า วิญญาณของข้าเอ๋ย เจ้าไม่สามารถแสวงหาการปลอบประโลมใจได้อย่างเต็มเปี่ยม และมีความชื่นชมยินดีได้อย่างแท้จริง นอกจากในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น พระองค์คือองค์บรรเทาสำหรับผู้ยากไร้ พระองค์จะโอบอุ้มคนที่มีใจสุภาพ วิญญาณของข้าเอ๋ย จงรอสักครู่เถิด จงรอคอยพระสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเจ้าจะได้รับความดีบริบูรณ์ทุกประการในสวรรค์ แต่ถ้าเจ้าใจร้อนปรารถนาจะได้ทุกอย่างในขณะนี้ เจ้าจะสูญเสียทุกสิ่งที่มาจากสวรรค์และคงอยู่นิรันดร จงให้สิ่งของชั่วคราวในโลกนี้เป็นเพียงแค่เครื่องมือ และให้สิ่งที่คงอยู่นิรันดรคือความปรารถนาของเจ้าเถิด ทรัพย์สมบัติและสิ่งที่ไม่จีรัง ไม่สามารถทำให้เจ้าอิ่มหนำได้ เพราะเจ้าไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อชื่นชมกับสิ่งเหล่านั้น วิญญาณของข้าเอ๋ย แม้นเจ้าจะครอบครองสิ่งที่ดีที่สุดทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้น ความสุขของเจ้าจะอยู่เพียงชั่วครู่ และคำสรรเสริญก็อยู่เพียงชั่วคราว เหตุว่าความดีงามทุกประการและความสุขที่แท้จริง อยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย ความสุขที่แท้จริง ไม่เหมือนกับความสุขที่บรรดาผู้ใฝ่ใจทางโลกปรารถนา ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ของพระเยซูคริสต์เจ้า จะรอคอยความสุขที่แท้จริง บ่อยครั้งที่เขาเหล่านั้นผู้มีจิตใจและวิญญาณที่บริสุทธิ์ได้เคยลิ้มรสแล้ว เขาเหล่านั้นเคยสัมผัสชีวิตในสวรรค์มาแล้ว คนโง่แสวงหาความสุขชั่วคราว ความสุขฝ่ายเนื้อหนังนั้นว่างเปล่าและสั้นเหลือเกิน สิริมงคลและความสุขที่แท้จริงนั้น สามารถสัมผัสได้ด้วยจิตวิญญาณ และเกิดขึ้นจากสัจธรรมความจริงเท่านั้น คนชอบธรรมจะมีพระเยซูเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้สร้างของเขาอยู่กับเขาตลอดเวลา และเขาจะบอกพระองค์ว่า ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของลูก โปรดประทับอยู่กับลูก ทุกวันทุกเวลา และทุกสถานที่ ขอการประทับอยู่ของพระองค์เป็นความบรรเทาใจของลูก เพื่อลูกจะได้ปฏิเสธความบรรเทาใจทั้งหมดของมนุษย์ แต่ถ้าพระองค์ไม่ประทานความบรรเทาใจแก่ลูก ก็โปรดให้น้ำพระทัยและพระเมตตาของพระองค์อยู่กับลูกเสมอ เพื่อเป็นความบรรเทาใจสูงสุดสำหรับลูก พระองค์ไม่ทรงพิโรธนาน และไม่เก็บความโกรธไว้ตลอดไป